ย
ขายได้เป็นพัน
สุดยอดเลยเกียวเนี่ย
อืม
ก็เอาให้บักสันนั่นน่ะดิเอาไปลอง
ปุ่นปุ่นคอยไปคุยกันทางปุ่น
ว่า
ว่าไหม
ก่อนที่กินเนี่ยใส่จักเบียก่อนพี่น้องเอ้ยมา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 ต่อพอมามา
เนี่ย ลองมึงเป็นหนีเลยมึง
เออเบื้องต้นที่นี่นะพี่น้อง
โอ้ย คือเป็นแต่แซ่บแต่ผู้ใหญ่บ้านโอ้ยกูขอให้ผู้ช่วยได้กินน้ำเด้อเด้อ
อืม
มามามา
มาเข้า
ได้ยินบ่ให้กินน้ำเด้อเด้อผู้ช่วยนั่น
มา เออ อันนี้อันพ่อใหญ่ผู้ช่วยเด้เพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากนำมือกันบ่นะ
เออ โอ้ยก็อยากแล้วอืม
เนี่ย
อัน
เนี่ยเนี่ยอืม
บ่เคยเห็นกำลังเขาขึ้นแล้วแม่
เวลา
ปาด
เอาเอาเอาช่วยเอา
ไปมาจากไสเอ้ย
โอ้ยก็ข่อยไปบ้านแหมาคักเด้มื้อนี้เนาะ
เออ
ข่อยคนหากินหมานเนี่ยขี้ไล่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหากินหมานว่ะนี่ล่ะไปบ้านบาทแรกบ้านบาทเดียวเนี่ยได้ถือกมานี่
ปาดคือแซ่บเหรอ
ได้ให้หลานมาเฮ็ดอยู่นี่
ฮะคือแซ่บเหรอ
โอ้ยอันนี้สิไปเสียบจำนี่เนาะ อันงวดตัวละอันเป็นหมื่นก็บ่เสียบจำตัวนี้เด้นี่อันของหากินยากเด้นี่
เออ